สำหรับวันนี้เรามาทำนายความฝันเกี่ยวกับการคลอดลูกสาวกันนะคะ ว่าถ้าท่านใดได้ฝันแบบนี้แล้วจะเกิดเรื่องราวเกิดขึ้นแบบไหนบ้างในชีวิตต่อไป ขอทำนายว่าสิ่งที่ตั้งใจไว้มากอาจจะไม่ได้สำเร็จทันท่วงทีในระยะเวลานี้ แต่สิ่งที่ไม่ได้คาดหวังอะไรไว้เลย อาจจะได้มาแบบฟลุกๆ อาจจะมีสิ่งจะมากระทบเทือนจิตใจทำให้หวนคิดเรื่องเก่าๆก็เป็นได้ระมัดระวังความเครียดจะส่งผลต่อสุขภาพของคุณในระยะเวลานี้ ส่วนเรื่องราวของความรักนั้นคนโสดยังคงลงหลักปักฐานกับใครไม่ได้ เพราะคนที่เข้ามามักจะมีข้อเสียที่อาจจะทำให้คุณถึงขั้นจะรับไม่ได้เลยทีเดียว งั้นก็ต้องอดทนรอกันต่อไป เพราะว่าช้าๆอาจได้พร้าเล่มงามก็เป็นได้ ความรักของคุณมักมาในรูปแบบเห็นอกเห็นใจซะมากกว่า แต่คุณก็ควรดูด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความรักที่แท้จริงหรือแค่ความสงสารกันแน่ คุณควรลดความขี้หึงลงบ้างในระยะเวลาช่วงนี้ เพราะมีโอกาสทำให้คุณได้เลิกลากับคนรักได้ง่ายขึ้น ต้องระมัดระวังการมีปากมีเสียงกันระยะนี้ด้วย ถ้าเป็นไปได้ ขอให้ใจเย็นๆกันทั้งสองฝ่ายนะคะและการเงินนั้นการตัดสินใจของคุณจะมีคนกังขาอย่างไม่รู้จบอย่างง่ายๆ คุณควรระมัดระวังการเผชิญหน้าให้ดี คุณจะจับจ่ายใช้สอยมากไปนิดในสิ่งที่ไร้ประโยชน์ในช่วงนี้ควรเก็บเงินเก็บออมไว้บ้างในช่วงนี้ เพราะว่าอาจจะช่วยคุณได้ในอนาคตจะได้ไม่ต้องติดขัดเรื่องการเงินเท่าที่ควร คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ย้ายที่ทำงานหรือย้ายแผนกหรือมีการปรับปรุงตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าเดิมจากงานที่คุณทำปัจจุบันนั่นเองส่วนเลขมงคลสำหรับการฝันเห็นการคลอดลูกสาวนี้ก็คือเลขเจ็ดสี่ห้าเก้าและสี่หกนะคะ ขอให้ตัวผู้ฝันมีบุญมีกุศลมีโชคมีลาภตามสมควรแก่ตัวผู้ฝันเอง ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับความฝันนี้ค่ะ